จออยล์แบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
ครับวันนี้นะครับเป็นที่หนึ่งเลยครับคือซีเคอร์มินนี่
เนี่ย
ซีเคอร์มินสะกดจิตไว้ซีเคอร์มิน น้ำมันสกัดจากสมุนไพรสิบชนิดกระปุกนี้พี่ทานมาแล้วสิบปี
อืม
อ่า
การันตีจริงๆนะ
แน่นอนรับประกันเลยเช้าสองเม็ดก่อนนอนอีกสองเม็ดเป็นประจำนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวพี่มี
อยู่มายาวเลยครับ
ค่ะ
อีกหลายแสนหลายล้านคนทั่วประเทศก็ทานซีเคอร์มินกันอยู่แล้ว
รวม
ค่ะ
เพื่อนฝูงด้วย
ทั้งล่าสุดนี่แฟน
นี่เลยอ่า
นี่
ทาน
ก็หลังจากที่
ได้ไปแล้ว
แล้ว
เราเจอการแนะนำไปนะครับก็อย่างที่บอกคือรับประกันครับดูหน้าดูสุขภาพสองคนนี้นะครับรับรองว่าสดใสร่าเริงอยู่ไปอีกนาน
นี่
จริงๆเนี่ยนะพี่ภูพี่ภูอ่ะจริงๆอ่ะพี่ภูกินมากเลยนะกินกินแบบเพราะว่าเขาบูสต์ร่างกายเขาด้วย
ครับ ใช่
ใช่
กินสองเม็ดก่อนนอนเนี่ยผมก็ว่าอยู่แล้วนะ
พี่กินเช้าอีกเพราะว่าระหว่างวันที่เราต้องใช้ไงมันก็ต้อง
นั่นไง ก็เพราะพี่ใช้ร่างกายเยอะด้วย
ถูกต้องอุ้ยวันเสาร์นี่ไปคอนเสิร์ตมา
ใช่
เนี่ย
ไปคอนเสิร์ตมา ร้องได้ใช่ไหม
ได้
โอ้โห
รุ่นนี้แล้วร้องเลย
มีทั้งบ่ายค่ำและดึก
ค่ะ
สามงานโอ้โหพลังเหลือเฟือ
เขากลับมานะคุณแม่คุณพ่อจริงๆเขาบอกเอพี่อ่ะเกือบเช้าเลยนะถึงจะได้มานอนสักทีอะไรอย่าง
สุขภาพแข็งแรง ใช่ใช่
ค่ะ
เงี้ยนะครับ
พี่นอนตีสี่ตีห้าเป็นประจำอันนี้ต้องบอกก่อนจริงๆซึ่งเป็นเรื่องไม่ดีแต่เอ๊ะไม่เห็นเป็นไรเลย
สงสัยอ่ะพี่ภูเนี่ยนะต้องบอกอีกอย่างนะเวลาที่เขาจะกินอะไรก็เหมือนกันนะครับเขาหันมาดูแลตัวเองนะ
ครับ
พี่ใส่ใจหมดทุกขั้นตอนเหมือนกันนะ
ถูกแน่นอน
ไปดูเขาด้วย
ขอไปดูโรงงาน
ไปดูจ้ะ
เพราะว่ากลัวทำหลังตึก กลัวประเภทแบบกวนเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่กวนอิมนะอันนี้กวนเองเรากลัวคือ
จริงๆนะ กลัว
คือเขาส่งให้เราทานเนี่ยเราทานได้ใช่ไหมแต่ถ้าจะให้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์หรือไปบอกต่อเฮ้ยไม่ได้
ครับ บอกต่ออย่างเงี้ย เออ
เพราะว่าเวลาเรากินเองเนี่ยมันดีไม่ดีเรารับผิดชอบเอง
ครับ
ค่ะ
แต่เราบอกคนอื่นเราต้องรับผิดชอบเขาด้วยเพราะฉะนั้นเลยไปดูโรงงานนี่เห็นภาพบูเขาเรียกว่า
ครับ
ดูกันมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
โรงงานสะอาดสะอ้านนะครับได้มาตรฐานมาตรฐาน
ครับ
จี เอช พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี จาก Intertek อันนี้เป็นมาตรฐานระดับสากลระดับโลก
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เรื่องของสารสกัด
ครับ
เรื่องของคุณภาพเขาเรียกว่าโรงงานเขาเรียกมาตรฐานในการผลิตนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
และก็อย่างที่บอกคือรับประทานมาแล้วสิบปีผมตรวจสุขภาพทุกปีไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะกินไปแล้วมันจะมีตกค้างไหมอยู่ในตับในไตในไส้เสี่ยงจี้อะไรไม่มีไม่มีไม่มี